สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้จะพามาเที่ยวชม งานผูก พัทธสีมาฝังลูกนิมิตวัดทุ่งวัวแล่นครับพี่น้อง ติดตามดูเลยครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน จัดงานครับ ไฟเต็มท้องถนนเลยครับพี่น้อง
กินทางน้ำเพราะสองสามวันเดี๋ยวก็ให้เต้าไอลือที่ให้เปรี้ยวเปรี้ยววือวืออยู่ในอกนั่นคืออาการของรสเดือดรสหล่นใจหัวกิ้งกับหัวข้านะครับหัวกากาหัวกาตาแดงที่ใจพ่อแม่พี่น้องจะได้ซึมซับน้ำยาสมุนไพรไปตอบ
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ ในวัดครับ บรรยากาศข้างในงานแล้วครับ ชมบรรยากาศครับพี่น้อง
บริการให้กับพ่อแม่พี่น้องอยู่เลยนะคะข้าวมาเลดก่อนได้ค่ะเวมาจมเล่นี่ค่ะจมเล่นะคะข้าวมาเลดก่อนก็ได้กินก่อนเป็นคำก่อนก็ได้ เป็นตะคริวไม่ว่ากัน เป็นอยู่แบบนี้ค่ะบางคนเจ็บตั้งแต่หัวคอนะคะเจ็บตั้งแต่หัวเขาเขาไปเจ็บ
นะยี่สิบครับ ครับสื่ออันนี้เขาเรียกอะไรนะด้วงมะพร้าวใช่ไหมด้วงสาคู มาเที่ยวงานปิดทองคือด้วงสาคูดูพี่น้อง ก่อนพี่น้องตอนนี้
กระเป๋าไว้เลย
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวลองท้องก่อน
กระเป๋าไว้ก่อน
ท้องก่อนกินก๋วยเตี๋ยวตอนนี้
เอาหนึ่งร้อยบาท
มาด้วยกัน
มหาลาภ
มากินก๋วยเตี๋ยวก่อน
ลอยฟ้า
คน
ยังเหลืออยู่ประมาณสิบห้าผืนนะ ของแท้หมดเลยนะครับของแท้หมดเลย
บรรยากาศครับ
จะเดินทางมาก้าวหน้าก้าวไป
ร้านขายของอยู่ข้างใน
อะไรจะเดินจะเดินรวยรวย เพียงหนึ่งร้อยบาท
มาวาพาโชค
เอาเลยนะลูกเอาไว้ที่ดีเหมือนกันหมดเลย
กำลังเดินไปปิดทองแล้วพี่น้อง
ของทุกชิ้นดีเหมือนกันหมดเลย นะเออนี่วิธีใช้เดี๋ยวจะบอกนะแล้วเวลา
ครับทีมงาน <coughs> ที่มาด้วยกัน
ลูกสาวเวลาที่ลูกโมโหลูกชายนะเอานี่เอาหลวงปู่
เป็นครอบครัวแล้วครับ ครับทีมงาน
ร่วมกันดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ที่กองอำนวยการแล้วนะ
ประกาศเดินดูของนะครับตอนนี้
เราก็ไม่ได้คิดมูลค่าใดๆหรอกเพียงแต่อยากให้ท่านนั้นเป็นเจ้าของดอกไม้ธูปเทียนทองกันแล้วเนาะ บูชาพระคุณเนี่ย เดินมาเป็นทิวแถวยังมีของติดไม้ติดมือไปหรือยังแล้วนะ มันไม่ใช่นะ
ต้องมาซื้อดอกไม้แล้วเทียนครับ
มันไม่ใช่อันเนี้ยลูกสาว นี่ของดีอยู่ในมือ โมบายเอามามากว่าผู้เอกถึงจะขึ้นเวที ตอนนี้กำลัง
ครับมาทำบุญใส่
นวดน้ำมันปั้นมือกันอยู่
มาจัดดอกไม้ครับ
นะ เออตอนนี้กำลังนวดน้ำมันปั้นมือกันอยู่ นี่แล้วก็สายมงคลนี่นะ
อำนวยการ
เอาแต่คืนนี้เขาเรียกว่าต่อยพลังช้างเหยียบอ่ะนะ ไม่เชื่อลองมา อ่าเอาลองดูนะเอารับเลยเอารวมเป็นว่าหนึ่งพันบาท
ว่า
หนึ่งพันบาทเอา
เพราะ
หมด
กองบุญของเรา
อะไรดี
ความอุดม
นี่คุณแม่บอกล้าน
คน
ทำบุญ
ได้เดินกันมา
เอาหนึ่งร้อยมาดิหนึ่งร้อยมาดิ
กับการสร้างบุญสร้างกุศลกันอยู่เราก็จะอยู่กับท่านไปเรื่อยๆอยู่กับท่านไปเรื่อยๆในช่วงห่วง
หนึ่งร้อยเท่าไหร่ พรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ก็
ได้เข้าอกเข้าใจได้รู้จักแผนการทำบุญในสถานที่ที่ใดที่ไปถึงแล้วซึ่งจากปักก่อนนี้เราก็
เออลูกที่เจ็ดก็มีเจ้าภาพกี่คนก็เดี๋ยว
เรียกว่าไม่ต้องยุ่งยากลำบากกับการวนมาอีกที
ฮะ
ที่ต้นโพของเรา
อ๋อเดี๋ยวเพิ่มให้เดี๋ยวมาแจ้งที่
อ๋อนี่เพิ่งมาจากด้านหลัง
ที่พี่ที่พี่อีกทีเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ
เออ เรา
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ก็บรรยากาศ
กาลาสีแล้วก็กัปตันไปในคนเดียวเลยนะมาทีเดียวทั้งกัปตันแล้วก็กาลาสีเลยเพราะเรือลำเดียวอยู่คนเดียวนะเป็นกับถึงแล้วก็กล่าวตั้งจิตอธิษฐานเป็นการทำบุญบูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่ของเรากันตรงนี้นะที่เคยได้ดูแลเลี้ยงดูเรามาถ้าเราจะว่าเฉพาะคำแปลก็ได้หรือจะว่าทั้งคำบาลีก็ได้หรือถ้าจะตั้งจิตตั้งใจเอาว่าเป็นพ่อเป็นแม่บอกกล่าวพ่อแม่ของเราก็ทำบุญปิดทองเลยเดี๋ยวจะไม่ทันนะเดี๋ยวจะพลาดนะท้าบนผมเลยทำบุญใหญ่ปิดทองมัวจะทำถ้าช่วยไม่ดี ก็ไม่
ชอบ ในโบสถ์ครับ
นะรับพระทุมคนเดินค่ะ รับเลยจ้า เออ เอาเข้ามานั่งเลยลูกเออนั่งเลย อ้าวพร้อมแล้วตั้งนะโมพร้อมเลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระ
บรรยากาศ
พ่อแม่ของเรากันก่อน
บรรยากาศครับพี่น้อง
ก่อนที่จะเข้าไปสู่ด้านใน และได้ทำการปิดทองกันได้มาแล้วบูชาแล้วก็ค่อยไป ทำการปิดทองลูกนิมิตกับบูชาพ่อบูชาแม่กันก่อนคนสำคัญครบ
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงนะสาธุสาธุจ้า
รับ
ครับ
นะครับจะทยอยมาทยอยมาบรรยากาศของความเย็นเหน็บหนาว
ก็มาครับ
เออพักเสียงไปนิดหนึ่งคุยกันหน่อยหนึ่ง
ท่านก็มากันตอนเย็น
มาแล้วช่างภาพเรานะฮะ อาเชิญได้เลยนะพี่สาว มาเป็นเจ้าภาพสร้างกำแพงแก้วคนละก้อนเข้ามากันเลยนะเอ่อช่วงสุดท้ายปลายงานกันแล้วนะ แล้วแต่จะทำบุญครับ นะเขาว่ากันไว้นะ ก็มีอยู่คำหนึ่งฮะ ก็เป็นคำสนุกสนุก จะทำบุญกันเท่าไหร่ก็ได้ก็บอกอย่าให้ต่ำจากร้อยใหญ่น้อยจากยี่สิบอันนี้ผมพูดเล่นนะอย่าไปซีเรียสกันลูกนะเออพระพยอมกัลยาโนแกพูดมาวัดสวนแก้ว
มาเจอหนุ่มส
เจ้าวัดวัดสวนแก้วนะ ลองเปิดดูฟังกันดูครับเชิญเลย
เอาเหรียญใส่ก็ได้ใส่ได้ทั้งนั้นแม่
เจอหนุ่มสตง ชุดใหญ่ มากันสามหนุ่มสามมุมครับ ไม่รู้ไม่รู้ถึงบ้านไหมวันนี้ น่าจะไม่ถึงบ้านแล้ววันนี้ พาหลังมาด้วยไหมนี่ พาหลังมาด้วยไหม พามาใช่ไหมหลัง เฮ้ยดีพาหลังมาด้วยไหมครับผมโอ้พาหลังมาด้วย บรรยากาศ
นะสองก้อนสองก้อนที่สามอยู่เลย หยิบใส่ไปเลยสองก้อนนะ ด้านโน้นอีกหนึ่งก้อนครับเข้ามารับเลยเข้ามารับเลย
ตอนนี้ก็ติดลมสดก็เริ่มจะฟังเสียงและเบาเบาเสียงแล้วไม่ใช่นะ
เสร็จแล้วกำลังจะกลับแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวไหว้โพก่อนนะคณะนี้เนาะเดี๋ยวผม
มานั่งรอกันแล้วครับ
แลกเปลี่ยนสถานมาตรงนี้ได้เลยนะจะได้สนุกจะได้สนุกกับการทำบุญ สองตรงนี้ลูกสามให้คุณไปตรงนี้เวียนไปนะ
ไปไปตรงนี้เอาเอาไปเอาไป
ลอยฝากครับ
คนมีบุญมาบุญมีไปเอาใส่พานเอาเอาเอาใส่พานไปคนมีบุญเอาเอาไปคนมีบุญมาบุญมีไป คนมีบุญมาบุญมีไป
เอาเอา เอามาทำบุญเอา
เดี๋ยวผมไม่เห็นหน้า
เอาเอาแขวนแขวนเอาแขวนคอไปเอา เอาขายเอาลง
เอาคนมีบุญมาบุญมีไป เอาลุกเข้าไปคนมีบุญเข้าไปเข้าไปแจกแล้วคนมีบุญมาบุญมีไป
เอาไปไปไป
คนสุดท้ายแล้วเอาคนมีบุญมาบุญมีไปเร็วไปเร็วอ่าคนมีบุญมาบุญมีไปเอาคนมีบุญมาบุญ
วัด ทุ่งวัวเล่นครับ หรือว่าวัดทุ่งไทรทองครับ
บอกแล้ว ใครทักแดดเป่าแล้วก็เป็นน้ำเสียงแห้งแน่
ครับมาปิดทองวัดทุ่งไทรทองครับเนี่ยวัดหรือว่าวัดทุ่งวัวเล่นนะครับ พื้นที่ติดทะเลครับพี่น้อง ครับ
เอาเร็ว
คลิปนี้ขอเป็นคลิปนี้ครับพี่น้อง
ได้ทุกคน
ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย
เอาเอาผลลัพธ์ไปเอามาเข้าแถวมาผลลัพธ์ไปเออมามา